สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ภายใน 24 ชั่วโมงถัดไป คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตดูวุ่นวาย ไม่มีทิศทาง แต่รู้ไหมคะว่า มีคนมากมาย ที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ ด้วยวินัยง่ายๆเพียง 7 ข้อ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คนต่อไปหรือยัง ฉันอยากให้คุณลองนึกถึงตัวเอง ในอีก1 เดือนข้างหน้า ถ้าคุณเริ่มทำตาม 7 วินัยนี้ ตั้งแต่วันนี้ ก่อนจะเข้าสู่ 7 วินัย ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ฉันขอถามอะไรคุณสักอย่าง คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น คำตอบอยู่ในวินัยข้อแรก ที่ฉันกำลังจะเล่าให้ฟัง สิ่งที่ฉันจะแชร์ต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่ฉัน และคนอีกหลายพันคน ได้พิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลจริง ฉันอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะบางจุดอาจเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล และถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการเดินทาง สู่ชีวิตที่ดีขึ้น 100% กันเลยค่ะ โดยวินัยข้อแรก ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณคือ 1. ตื่นเช้าในเวลาเดียวกันทุกวัน เริ่มต้นวันใหม่ แต่เช้าจะช่วยให้คุณมีเวลาเตรียมตัว วางแผนวันนี้และทำกิจกรรมส่วนตัวได้อย่างไม่เร่งรีบ ควรตื่นเวลาเดียวกันแม้ในวันหยุด เพื่อให้นาฬิกาชีวิตเป็นระเบียบ ลองนึกภาพว่า ร่างกายของเราเหมือนนาฬิกาชีวภาพเรือนหนึ่ง ที่ทำงานตามจังหวะของธรรมชาติ เมื่อเราตื่นนอน ในเวลาเดียวกันทุกวัน ร่างกายจะเริ่มปรับตัว และเรียนรู้จังหวะนี้ เปรียบเสมือน การตั้งนาฬิกาปลุกให้กับระบบร่างกายของเราเอง เมื่อเราตื่นแต่เช้า สมองของเราจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ช่วยให้รู้สึกตื่นตัว กระปรี้กระเปร่า พร้อมรับวันใหม่ แสงแดดยามเช้า จะช่วยกระตุ้น การผลิตเมลาโทนินทำให้นาฬิกาชีวิตของเราทำงานเป็นจังหวะ ส่งผลให้ตอนกลางคืน เราหลับสบายขึ้น ไม่นอนดึกเกินไป ลองจินตนาการว่า คุณตื่นตอน6 โมงเช้าทุกวัน คุณจะมีเวลาทำกิจวัตรส่วนตัว อย่างไม่รีบร้อน ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำอุ่น ออกกำลังกายเบาๆ นั่งสมาธิ อ่านหนังสือ หรือวางแผนงานสำหรับวันนั้น เมื่อถึงเวลาออกจากบ้านไปทำงาน คุณจะรู้สึกพร้อมและสดชื่น ไม่ต้องรีบร้อน จนลืมของสำคัญ หรือเครียดเพราะรถติด แม้ในวันหยุด การตื่นเช้าเวลาเดียวกัน ก็สำคัญ เพราะถ้าเราตื่นสายในวันหยุด เท่ากับเราทำให้นาฬิกาชีวภาพสับสน เหมือนการบินข้ามเขตเวลาเจ็ตแลกทำให้วันจันทร์เราจะรู้สึกง่วง ปรับตัวยาก และอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน บางคนอาจคิดว่าวันหยุดควรนอนชดเชย แต่จริงๆ แล้ว การรักษาเวลาตื่นให้สม่ำเสมอจะดีกว่า เราสามารถชดเชยการพักผ่อน ด้วยการเข้านอนเร็วขึ้นแทน เมื่อทำเป็นประจำ ร่างกายจะเริ่มปรับตัว และตื่นเองโดยอัตโนมัติ แม้ไม่ตั้งนาฬิกาปลุก คุณจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้น มีพลังงานตลอดวัน ไม่ง่วงช่วงบ่าย และนอนหลับสนิทขึ้นในตอนกลางคืน นี่คือการสร้างวงจรการพักผ่อนที่มีคุณภาพ ส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต และประสิทธิภาพการทำงาน เปรียบเสมือนการปรับจูนเครื่องยนต์ ให้เดินเครื่องอย่างราบรื่น ไม่สะดุด ไม่ติดขัด ทำให้ชีวิตโดยรวม มีคุณภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงวันละ 30 นาที การเคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยกระตุ้น การหลั่งสารแห่งความสุข เพิ่มพลังงานและทำให้สุขภาพแข็งแรงในระยะยาว การออกกำลังกาย เปรียบเสมือนการชาร์จแบตเตอรี่ ให้ร่างกายและจิตใจของเรา เมื่อเราเคลื่อนไหวร่างกาย สมองจะหลั่งสารเอนดอร์ฟิน หรือที่เรียกว่าสารแห่งความสุข ทำให้รู้สึกสดชื่น อารมณ์ดี และมีพลังงานมากขึ้น เหมือนกับการเปิดสวิตช์ให้ร่างกายตื่นตัวและพร้อมทำงาน สำหรับคนที่คิดว่า ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เราสามารถแทรกการเคลื่อนไหว เข้าไปในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ เช่นเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ ลุกจากโต๊ะทำงานทุก1 ชั่วโมง เพื่อยืดเส้นยืดสาย เดินคุยโทรศัพท์แทนการนั่ง หรือลงรถเมล์ก่อนป้ายหนึ่งป้าย เพื่อเดินกลับบ้าน การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมื่อสะสมตลอดทั้งวัน ก็มีประโยชน์ไม่แพ้ การออกกำลังกายครั้งเดียว 30 นาที ถ้าคุณเป็นคนทำงานออฟฟิศที่ยุ่งตลอดทั้งวัน ลองตื่นเช้าขึ้นอีกนิด เพื่อยืดเส้นยืดสาย เต้นแอโรบิกเบาๆ หรือโยคะง่ายๆ 15 นาทีก่อนอาบน้ำ แล้วตอนเย็นก่อนกลับบ้านอีก 15 นาที เดินรอบๆที่ทำงาน หรือเดินช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า การแบ่งการออกกำลังกายเป็นช่วงสั้นๆ แบบนี้ จะทำให้รู้สึกไม่เหนื่อยเกินไป และจัดการเวลาได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ เรายังสามารถทำกิจกรรม ที่สนุกและได้ออกกำลังกายไปด้วย เช่นเต้นเพลงโปรดในห้องนอน เล่นกับลูกหรือสัตว์เลี้ยง ทำสวน ทำความสะอาดบ้าน หรือชวนเพื่อนไปเดินเล่น ในสวนสาธารณะ การออกกำลังกาย ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนส หรือวิ่งมาราธอนเสมอไป กิจกรรมที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย เหงื่อซึม และรู้สึกสดชื่น ก็นับว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีแล้ว เมื่อออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย เริ่มจากการหลับสบายขึ้น ตื่นมาสดชื่น มีสมาธิในการทำงานดีขึ้น ความเครียดลดลง ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บป่วย และในระยะยาว ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันโลหิตสูง การออกกำลังกาย จึงเป็นเหมือนการลงทุน ให้กับสุขภาพในอนาคต ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งได้ผลตอบแทนมาก และที่สำคัญ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ 3. จดบันทึกและวางแผนชีวิตประจำวัน เขียนสิ่งที่ต้องทำเป้าหมาย และความคืบหน้าลงในสมุดบันทึก จะช่วยให้คุณมีโฟกัส จัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น และติดตามพัฒนาการของตัวเอง ลองนึกภาพว่า ชีวิตของเราเหมือนการเดินทางไกล การจดบันทึกและวางแผน ก็เปรียบเสมือนแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่จุดหมาย เมื่อเราเขียนสิ่งที่ต้องทำและเป้าหมายลงบนกระดาษ มันเหมือนกับการวาดเส้นทางบนแผนที่ทำให้เราเห็นภาพรวมชัดเจน ว่าต้องทำอะไรบ้าง และควรเริ่มจากจุดไหน เมื่อตื่นเช้ามา การเปิดสมุดบันทึก และทบทวนสิ่งที่ต้องทำในวันนั้น จะช่วยให้สมองของเรา เริ่มจัดระเบียบและเตรียมพร้อม เหมือนกับการวางแผนก่อนออกเดินทาง เราจะรู้ว่าควรออกจากบ้านกี่โมง ต้องเตรียมอะไรบ้าง และมีเวลาทำแต่ละอย่างเท่าไหร่ แทนที่จะปล่อยให้วันเคลื่อนไป เรื่อยๆ โดยไม่มีทิศทาง การจดบันทึกยังช่วยให้เราจัดการกับความคิดที่วุ่นวายในหัวได้ดีขึ้น เหมือนการเทความคิดทั้งหมด ลงบนกระดาษ แทนที่จะปล่อยให้มันวงเวียน อยู่ในหัวจนเครียด เราสามารถมองเห็นภาพรวม จัดลำดับความสำคัญ และตัดสินใจได้ว่า ควรทำอะไรก่อนหลัง เหมือนการคัดแยกกองเอกสาร ที่กระจัดกระจายให้เป็นระเบียบ นอกจากนี้ การบันทึกความคืบหน้าของเป้าหมาย ยังเป็นเหมือนการถ่ายรูปตัวเอง ในแต่ละช่วงของการเดินทาง เมื่อเวลาผ่านไป เราสามารถย้อนกลับมาดูว่า เราเติบโตและพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน บางครั้งเมื่อรู้สึกท้อ การกลับมาอ่านบันทึกเก่าๆ จะช่วยเตือนใจว่า เราผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง และประสบความสำเร็จอะไรไปแล้วบ้าง การจดบันทึกไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยุ่งยาก อาจเริ่มจากการเขียน สิ่งที่ต้องทำ3อย่าง ที่สำคัญที่สุดของวัน เขียนเป้าหมายระยะสั้น ที่อยากทำให้สำเร็จในสัปดาห์นี้ หรือบันทึกความรู้สึก และบทเรียนที่ได้จากแต่ละวัน เมื่อทำเป็นประจำ มันจะกลายเป็นนิสัย ที่ช่วยให้เราเติบโต และพัฒนาตัวเองได้อย่างมีทิศทาง เหมือนมีเข็มทิศนำทาง ในการใช้ชีวิตทำให้เรารู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน และต้องทำอะไร เพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่ตั้งใจ ฝึกสติและทำสมาธิ สละเวลาอย่างน้อย 10 นาทีต่อวัน เพื่อนั่งสมาธิหายใจลึกๆ หรือฝึกสติ จะช่วยลดความเครียดเพิ่มสมาธิ และทำให้จิตใจสงบขึ้น ลองนึกภาพว่า จิตใจของเราเหมือนแก้วน้ำที่มีตะกอนขุ่น ยิ่งเราวุ่นวายกับชีวิตประจำวัน ความคิดความกังวล ก็เหมือนการเขย่าแก้วน้ำให้ขุ่นมัวยิ่งขึ้น แต่เมื่อเราหยุดนิ่ง นั่งสมาธิ ตะกอนเหล่านั้นก็จะค่อยๆตกตะกอนทำให้น้ำใสสะอาดขึ้น เช่นเดียวกับจิตใจที่สงบ ผ่องใส และมีสมาธิมากขึ้น เมื่อเรานั่งสมาธิและหายใจลึกๆ ร่างกายจะเริ่มผ่อนคลาย หัวใจเต้นช้าลง ความดันโลหิตลดลง สมองจะหลั่งสารเซโรโทนิน ที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข เหมือนกับการกดปุ่มรีเซ็ตให้ร่างกายและจิตใจ ได้พักจากความเครียด และความวุ่นวายภายนอก การฝึกสติไม่ได้หมายความว่า ต้องนั่งขัดสมาธิเงียบๆเพียงอย่างเดียว เราสามารถฝึกสติได้ในทุกกิจกรรม เช่นขณะล้างจาน ให้รู้สึกถึงน้ำที่ไหลผ่านมือ กลิ่นน้ำยาล้างจาน เสียงน้ำ หรือขณะเดิน ให้รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น ลมที่พัดผ่านผิว เสียงรอบตัว การมีสติคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่วิ่งไปคิดถึงอดีต หรือกังวลกับอนาคตจนเกินไป การฝึกสติสม่ำเสมอ จะเหมือนการสร้างกล้ามเนื้อให้สมอง ทำให้เราควบคุมความคิด และอารมณ์ได้ดีขึ้น เมื่อเจอสถานการณ์ที่กดดัน แทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ทันที เราจะมีช่องว่างให้หยุดคิด หายใจ และเลือกตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้น เหมือนมีรีโมทคอนโทรลที่ช่วยให้เราเลือกกดปุ่มหยุด ก่อนที่จะทำหรือพูดอะไรออกไป โดยไม่ยั้งคิด ในระยะยาว การฝึกสติจะช่วยเพิ่มความจำ ความคิดสร้างสรรค์ และประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะสมองได้พักจากความวุ่นวาย เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ได้ล้าง cache ทำให้ทำงานได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงของโรคซึมเศร้า และทำให้นอนหลับดีขึ้น เพราะจิตใจที่สงบจะส่งผลดีต่อร่างกายโดยรวม เริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่ 10 นาทีต่อวัน นั่งในท่าที่สบาย หลับตา และโฟกัสที่ลมหายใจ เข้าออก ถ้าจิตใจวอกแวกไปคิดเรื่องอื่น ก็ค่อยๆดึงกลับมาที่ลมหายใจใหม่ ไม่ต้องตำหนิตัวเอง เพราะการฝึกสติเป็นเหมือนการเดินทางไกล ค่อยๆก้าวไป ทีละก้าว จนกลายเป็นนิสัย ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต 5. อ่านหนังสือหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวัน พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องผ่านการอ่าน การเรียนออนไลน์หรือการฝึกทักษะใหม่ๆ แม้เพียงวันละ 20-30 นาที จะสร้างความก้าวหน้าในระยะยาว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน เปรียบเสมือนการสะสมทรัพย์สิน ทางปัญญาทีละเล็กทีละน้อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสิน วันละเหรียญ แม้จะดูเหมือนเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นความรู้และทักษะที่มีค่ามหาศาล การอ่านหนังสือหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ เพียงวันละ 20-30 นาที เท่ากับเราได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ ให้กับชีวิต ได้เห็นมุมมอง ความคิด และโลกทัศน์ที่แตกต่าง ในยุคดิจิทัลนี้ การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่ แค่การอ่านหนังสือเท่านั้น เราสามารถเรียนรู้ผ่านพอดแคสต์ ขณะเดินทาง ดูคอร์สออนไลน์ตอนพักเที่ยง หรือฝึกทักษะใหม่ๆ ผ่านแอปพลิเคชันการเรียนรู้ต่างๆ เช่นการเรียนภาษา การเขียนโค้ด หรือการวาดรูป โลกของความรู้เปิดกว้าง และเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่เคย การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ยังช่วยรักษาความยืดหยุ่นของสมอง เหมือนการออกกำลังกายให้กับสมอง ยิ่งเราเรียนรู้และฝึกฝนมากเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ ทำให้ความจำดีขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และชะลอการเสื่อมของสมองในวัยชรา นอกจากนี้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจ และคุณค่าในตัวเอง เมื่อเราเห็นว่าตัวเอง สามารถเข้าใจและทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนได้ จะเกิดความภาคภูมิใจ และแรงบันดาลใจที่จะเรียนรู้ต่อไป เหมือนการปีนบันได ที่ทุกก้าวจะพาเราสูงขึ้น และมองเห็นโลกกว้างขึ้น ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็น ความรู้และทักษะที่เรามีอยู่ อาจล้าสมัยได้ในเวลาไม่กี่ปี การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เราปรับตัวได้ ทันกับการเปลี่ยนแปลง เพิ่มโอกาสในการทำงาน และสร้างความก้าวหน้าในอาชีพ เหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์ ให้ทันสมัยอยู่เสมอ ที่สำคัญ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และไม่มีคำว่าสายเกินไป เราสามารถเริ่มต้นได้ทุกเมื่อ เลือกเรื่องที่สนใจ และค่อยๆสะสมความรู้ทีละนิด จนกลายเป็นนิสัย ที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้ชีวิตของเรา เต็มไปด้วยความหมาย มีเป้าหมาย และพร้อมที่จะเติบโต ไปข้างหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด 6. จัดการการเงินอย่างมีระบบ บันทึกรายรับรายจ่าย วางแผนการใช้เงินและออมเงินอย่างสม่ำเสมอ การมีวินัยทางการเงินจะช่วยลดความเครียด และสร้างความมั่นคงในอนาคต การจัดการการเงิน เปรียบเสมือนการดูแลสวนดอกไม้ เราต้องรดน้ำ พรวนดิน และดูแลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ดอกไม้เติบโต และออกดอกสวยงาม เช่นเดียวกับเงินทอง ที่ต้องได้รับการดูแล และจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อให้งอกเงย และสร้างความมั่นคงในอนาคต การบันทึกรายรับรายจ่าย เหมือนการทำแผนที่การเงินของเราทำให้เห็นว่าเงินไหลเข้ามาจากไหน และไหลออกไปทางไหนบ้าง บางคนอาจแปลกใจ เมื่อเห็นว่าเงินจำนวนมาก หายไปกับค่ากาแฟ และขนมเล็กๆน้อยๆ ที่ซื้อโดยไม่ได้คิด เหมือนน้ำที่หยดทีละนิด จนกลายเป็นแอ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัว การบันทึกจะช่วยให้เรา เห็นพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเอง และปรับเปลี่ยนได้ทันท่วงที การวางแผนการเงิน คือการมองไปข้างหน้า และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต เหมือนการเตรียมร่มไว้ก่อนฝนตก เราควรแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ เช่นค่าใช้จ่ายจำเป็น เงินออม เงินลงทุน และเงินสำหรับความสุขส่วนตัว เปรียบเสมือนการแบ่งน้ำใส่ขวดต่างๆ ให้พอดีกับการใช้งาน ไม่ให้ขาดหรือเกิน การออมเงินอย่างสม่ำเสมอ เปรียบเหมือนการสร้างกำแพง ป้องกันความเสี่ยงในชีวิต เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือความไม่คาดฝัน เราจะมีเงินสำรองไว้รับมือ ไม่ต้องเครียดหรือกู้ยืมจนเป็นหนี้ การออมไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนมาก เริ่มจากเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ เหมือนการก่ออิฐทีละก้อน จนกลายเป็นบ้านที่แข็งแรง การมีวินัยทางการเงิน ยังช่วยให้เรามีอิสระในการเลือก ไม่ว่าจะเป็นการเลือกงานที่รัก การลาออกเพื่อเริ่มธุรกิจส่วนตัว หรือการเกษียณก่อนกำหนด เงินที่เราเก็บออมและลงทุน จะเป็นเหมือนปีกที่ช่วยให้เราบินไปถึงความฝัน ไม่ต้องติดกับดักของการทำงานหาเงินไปวันๆ ที่สำคัญ การจัดการการเงินที่ดี จะช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวล เมื่อเรารู้ว่ามีเงินพอใช้ มีเงินเก็บ และมีแผนสำหรับอนาคต จิตใจจะสงบและมั่นคงมากขึ้น เหมือนมีเบาะรองรับเวลาล้มทำให้กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า และทำตามความฝัน โดยไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีเงินใช้ หรือเป็นภาระให้คนอื่น การมีวินัยทางการเงิน จึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นรากฐานของชีวิตที่มั่นคงและมีความสุขอย่างยั่งยืน 7. จัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน และจัดการเวลาพักระหว่างวันอย่างเหมาะสม การพักผ่อนที่เพียงพอ จะช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น การพักผ่อนที่เพียงพอ เปรียบเสมือนการชาร์จแบตเตอรี่ ให้ร่างกายและจิตใจ เหมือนโทรศัพท์มือถือ ที่ต้องได้รับการชาร์จพลังงานทุกวัน ร่างกายของเราก็ต้องการ การพักผ่อนที่เพียงพอ เพื่อฟื้นฟูและเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ การนอนหลับ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นความจำเป็นพื้นฐาน ที่ร่างกายต้องการ ในขณะที่เรานอนหลับ ร่างกายจะทำงาน ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ หลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และจัดระเบียบความทรงจำในสมอง เหมือนโรงงาน ที่ทำงานซ่อมบำรุงในยามค่ำคืน เพื่อให้เครื่องจักรพร้อมทำงานในวันรุ่งขึ้น การอดนอนหรือนอนไม่เพียงพอ จะทำให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานผิดปกติ เหมือนเครื่องจักรที่ไม่ได้รับการบำรุงรักษา นานไปอาจเกิดปัญหา และเสียหายได้ การพักระหว่างวัน ก็สำคัญไม่แพ้กัน เหมือนการเติมน้ำมันเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างเดินทาง แทนที่จะรอจนน้ำมันหมดถัง การพัก 5-10 นาทีทุก 1-2 ชั่วโมง จะช่วยให้สมองได้ผ่อนคลาย เหมือนการ refresh หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำให้กลับมาทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่พักผ่อนเพียงพอ จะมีความจำดี มีสมาธิ ควบคุมอารมณ์ได้ดี และมีความคิดสร้างสรรค์ เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำและแสงแดดพอเหมาะ ก็จะเติบโต และออกดอกออกผลสวยงาม แต่ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ จะเหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำ เหี่ยวเฉา ไม่สดชื่น และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว นอกจากนี้ การพักผ่อนที่มีคุณภาพ ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และภูมิแพ้ เพราะร่างกายได้เวลา ซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเอง อย่างเต็มที่ เหมือนการปิดร้าน เพื่อทำความสะอาด และจัดระเบียบ ให้พร้อมต้อนรับลูกค้าในวันถัดไป แม้ในยุคที่ทุกคน ยุ่งและเร่งรีบ การจัดสรรเวลาพักผ่อน ให้เพียงพอ ควรเป็นหนึ่งในลำดับความสำคัญสูงสุด เพราะไม่ว่าจะมีเป้าหมาย ยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าร่างกายและจิตใจไม่พร้อม ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จได้ การพักผ่อนจึงไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับสุขภาพ และความสำเร็จในระยะยาว สุดท้ายนี้ หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ